พอได้อยู่เด้อครับพี่น้องนี่ มัน ไหมครับนี่ กำลังขึ้นรอบแรกครับตอนเช้า9 โมง วันที่3ครับ เกือบแล้วครับ4 ไร่ 3 วัน วันนี้วันที่3ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีหัว หัวไม่ดีโดนน้ำท่วม โดนปิดหมู่บ้านด้วยครับฝั่งนี้ไม่ได้ฉีดยา ฝั่งนี้ทางใบฉีด2 รอบนะครับ กำลังขึ้นครับ เที่ยวแรกของวันนี้